สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องกิ๊ฟพาตะลุยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เลยไม่ได้ไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราทำหมูชุบแป้งทอดผัดกะเพรานะครับ หมูชุบแป้งทอดผัดกะเพรากันนะครับ เรามาดูสีหน้าสีตากันเลยดีกว่านะครับ อืม รสชาติเผ็ดจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับ รสชาติดีอร่อยไม่เผ็ดมาก หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ